นะครับไปละอีกราศีไหม
อ่าไวดีนะ
อ่ะกรกฎกรกฎ ไม่งั้นตีหนึ่งเลยนะวันนี้เออ
เหรอแต่ว่าครบครบครบคุมครบไหม
ต้องครบถ้วนสิ
ไม่ครบไหม
ครบ
อ่า
นะวันนี้ยังไงก็ดูจนจบนะครับเพราะว่าครบทุกราศีแน่นอน
ครับ
ครับ
ไอ้ราศีกรกฎเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวย้ายดาวก่อนอึ๊บ
นะครับราศีกรกฎเนี่ย
นะ ขยับกรกฎ
ก็อย่างที่บอกให้ฟังว่า
อ่า
อ่าราศีกรกฎก็อย่างที่บอกให้ฟังว่า อ่า เหนื่อยมาสองปีครึ่ง
อ่า
ตอนนี้เราก็จะเหมือนกันจะลืมตาอ้าปากสักหน่อย
น่าน่าจะหายเหนื่อยแล้วล่ะเพราะว่าดาวเสาร์ย้ายไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราแล้วฮะ
อ่า อ่า อ่าจะจะเหนื่อยจะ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 เลิกจะจะเขาเรียกว่าอะไรหายเหนื่อยหน่อยอะไรหน่อย
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวอะไรการเงิน
ฮะ
นี่ เรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในงานนี่
ครับ
ไอ้พระรหัสเนี่ยที่ว่าผู้ใหญ่เขายังช่วยอะไรเราไม่ได้เนี่ยสาเหตุมาจากอะไรเพราะพระรหัสยังเป็นโลกาอยู่
ครับ
ผู้ใหญ่ยังมีปัญหาอยู่
อ่า
เลยยังอุ้มชูไม่ได้
ผู้ใหญ่ก็ติดคดีอยู่
อ่า
อ่า
ต้องเลยอะไรไปแล้วเนี่ย ต้องให้ผู้ใหญ่ตัวนี้ต้องให้เลยอะไร
ยี่สิบเอ็ด
เลยวันที่ สิบหกเอ้สิบสี่สิ
เลยสิบสี่
เลยสิบสี่ไปแล้ว
แต่ไปดับไงเลยแล้วก็ดับ
ไม่ไม่เป็นไรให้ให้เลยไม่เป็นโลกา
แต่อย่างน้อยก็ยังเลยอ่า
ให้เลยไปก่อนเลยเลยเลยจากคำว่าโลกาวินาศไปก่อน
ครับ
ถูกต้องไหมเพราะเป็นโลกาวินาศนะครับ
ถูกถูกถูก ตบทีละตัวตบออกทีละตัวก่อน
อ่า
อ่า
เวลาเลยวันที่สิบสี่แล้วก็มาอีกทีวันที่เท่าไหร่
สิบสิบสี่แล้ว
ก็มายี่สิบสองไง
ยี่สิบสองเลย
นี่มันยี่สิบสองมันอยู่นี่
อ่า
เพราะนั้นราศีกรกฎ รอรอวันนี้แหละครับ
รอวันฉันรักเธอนี่แหละอ่า
เนี่ยเนี่ยรอแต่วันที่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยดาวที่ทำ
โอ้โหนี่ดาวการงานเขาเข้าเต็มเหนียวเลยนะ
งานตัวนี้ดีมากนะ
ครับ
เสียอย่างเดียว
คือ
มันมีจันดับอยู่
อ๋อ
วันที่ยี่สิบเท่านั้นแหละ
ครับ
แล้วก็การเงินที่แข็งโป๊ก
ครับ
การเงินเป็นอุด
ฮะ
นะก็ถือว่าดีมากนะครับ
แข็งที่สุดในหลายในรอบหลายปี
ถูกต้อง เนี่ยดาวการงานดาวไอ้ดาวไอ้ดาวไอ้ดาวดาวการเงินกับผู้ใหญ่ตัวเนี้ยนะฮะกับการงานนี่ก็แลกเรือนด้วย
อ่า
การงานถึงแม้จะไปอยู่เรือนวินาศแต่ก็แลกเรือนนะ
ก็แลกเรือนอีก
ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับอันนี้และที่สำคัญเลยเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
ไอ้สาวตัวในเนี่ย
ลาภ ครับ
มันมะเร็งเนี่ย
ฮะวันที่สิบหก
มะเร็งวันที่สิบหก
ครับ
มันมีราหูอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นวันที่สิบหกเนี่ย มีโอกาสถูกหวยนะ นะสิบหกอะไร สิบ
สิบหกที่มีโอกาสถูกหวยมากเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ เสาเป็นธงชัยวันนี้
อ่า
อ่าเสาเป็นธงชัยด้วยนะฮะ
เนี่ยสิบหกเมษายนเนี่ยเนี่ยสิบหกเมษายน
อ่า
ไอ้ไอ้ดูที่ไอ้ดูสองเดือนเลยไอ้ดู
ดูสองดูสองดู
ดูสองงวด
ดูสองงวดเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก่อนเดี๋ยวเผื่อแล้ว
เผื่อลืม
อันนี้อันนี้อันนี้ ใครเรียกว่าเพื่อฟุกถูกไง
อ่า
ไม่ไม่ฟุกอ่ะ
ก็ห้างวดห้างวดติดอ่ะห้างวดติด
ไม่มีคำว่าฟุกอ่ะแต่ห้างวดติดอ่ะไม่มีฟุก ไม่มีคำว่าฟุกแล้ว
เออถ้าฟุกนี่มันต้องถูกงวดเว้นงวดนะอ่า
อ่า อันนี้ห้างวดติดแล้ว
นี่คุณคุณอลิสาเขาบอกว่า อย่าปล่อยพลังทั้งหมดนะเดี๋ยวราศีสิงห์กับพิจิกไม่ได้ดู
แกรู้ทันเราแกรู้ทันรู้ทันเรา
โอ้โห แกรู้ทันเราแกรู้ว่าช่วงราศีแรกๆเนี่ยเราใส่กันเต็มเหนียวอ่าวันนี้เราคอยดูนะว่าเราจะหมดตอนไหนอ่าช่วยกันบอก
เออ เออ นะเพราะนั้นที่ราศีกรกฎอย่างที่บอกให้ฟังว่า
อ่ะ ครับ
อ่า เรื่องการเงินดี
ฮะ
เรื่องงานเนี่ยใช้ได้
ครับ
แล้วเรื่องผู้ใหญ่เยี่ยม
นี่อย่าลืมอย่างนี้แต่อย่าลืม
นะ แล้วก็เรื่องลาภผลประโยชน์นี่ก็
หลังวันที่หกนี่ล่าผลประโยชน์เขาเป็น
ก็มีลาภเข้ามาแล้วเนี่ยมีลาภเข้ามาตั้งแต่วันที่หกไปแล้ว
อ่า ฮะ
นะฮะได้ลาภเข้ามาแล้วอะไรแล้ว แล้วก็ที่
ก็ก้อนใหญ่นะ
และที่บอกให้ฟังว่าวันที่สิบหกน่าจะถูกหวยได้อะไรได้เนี่ยเพราะอะไรเพราะมันมีพระเสาร์กับราหูตัวเนี้ย
มามาเล็งกัน
มาเล็งกันอะไรกันเนี่ย มันก็สามารถที่จะได้เงิน หลักล้านได้อะไรได้
แม่แล้วมาตรงเลยนะ
อะ
มาตรงเวลาหวยออกเลยนะเลขเจ็ดเนี่ย
มันย้ายไปที่เท่าไหร่
ย้ายสิบหกนี่
วันที่สิบหกด้วยเหรอโอ้โหนี่
สิบหกเลย
เจ็ดแปดอย่าลืมนะ เนี่ยเจ็ดแปดได้อะไรได้ไม่มีวันที่สิบหกมีเจ็ดแปดเดี๋ยวดูที่มีไหม
ดูสิดูไม่มีรีบไม่มีรีบเขียนเติมลงไป
จะดูดิมีเจ็ดแปด เออไม่มีได้เขียนเติมลงไปเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยดูที่มีไหม
นะ
นี่ สองเจ็ดก็ใช้ได้อยู่นะ
เหรอ
เออสองเจ็ดมีแปดสองเจ็ดเนี่ยเห็นไหมอันนี้เออเจ็ดแปดมีไว้หรือเชื่อมกันไว้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ เหลือเชื่อ
นี่นี่เจ็ดแปดเห็นไหมครับเนี่ย
พูดเหมือนไม่ได้เขียนเอง
เอาไปกิน อ๋อ ว่าใครมาจำได้
วันนั้นน่ะวันที่สิบหกเนี่ย ที่บอกว่ามีสองเจ็ดอ่ะเพราะสองอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอโอ้เป็นออกอากาศเจ็ดสองสองเจ็ดเป็นไปได้
อืม อ่า
เจ็ดแปดด้วยอะไรดีนะอันนี้มีโอกาสนะ
อ่า
เนี่ยเพราะนั้นราศีกรกฎอย่างที่บอกให้ฟังว่า
ค่ะ
นะก็ให้ระมัดระวังอ่ะเรื่องอะไรเรื่องเรื่องเกี่ยววันที่ยี่สิบดาวการงานเสียหาย
ครับ
แล้วก็เรื่องการเงินดีเยี่ยมนะฮะมีเงินใช้แน่นอนนะฮะอันนี้แล้วเรื่องผู้ใหญ่ก็ดีมากนะครับ
ฮะ ครับ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
นะครับอ่า
ไม่ได้ช่วยมาปีนึงก็ช่วยซะหน่อย
ครับ
นะครับ
อ่ะ แต่เรื่องคู่
เรื่อง เรื่องคู่เป็นไง
อ่าเรื่องคู่เนี่ยอยู่ในภพมรณะ
ครับ
ถามว่าดาวคู่ อยู่อย่างเนี้ย
ฮะ
แต่อยู่ตรงนี้ไหนดีกว่า
อยู่อย่างนี้ดีกว่า
อยู่อย่างนี้ดีกว่า
อ่าขึ้นไปดีกว่า
นะครับ เพราะว่าไม่เล็ง
ฮะ
ถึงแม้จะหาไม่เจออยู่ในภพมรณะ
แค่ชำเลืองมองไม่เป็นไร
อ่านะเพราะฉะนั้นเรื่องคู่เนี่ย
ชำเลืองมอง อ่ะ
นะฮะ
ครับ
ก็มีอยู่แค่ตอนเดียวตอนที่ว่าเราสาวมะเร็งอ่ะ
โอ้แต่นี่อยู่นานนะ
อะ
อยู่ตรงนี้ถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหา
เหรอ
อืม
โอ้โหเหนื่อยเลยเรื่องคู่
ฮะ
นะฮะเหนื่อยเรื่องคู่นะฮะอันนี้นะเนี่ยสาวมะเร็งเนี่ยข้อดีข้อเดียวคืออะไรมีพระราหูอยู่
แล้ว
ถ้าพระราพระราหูย้ายนะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากยี่สิบสี่ยี่สิบยี่สิบห้าเมษาก็ย้ายไปแล้ว
ย้ายแล้ว
อ่า
อย่างนี้ไม่ดีแล้ว
อ่าหลังยี่สิบห้าเมษาไม่ดีแล้ว
อ่าหลังยี่สิบห้าเมษาเรื่องคู่ไม่ดีแล้วนะครับอันนี้นะฮะอ่ะเรื่องงานไปแล้วเรื่องคู่แล้ว
ครับ ครับ
เรื่องเงินแล้วโอเคนะฮะ
โอเค นี่มันเร็วไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรใช่ไหมครบถ้วนนะฮะ